วันนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เดินทางลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสมุทรสงครามครับไปที่นั่น ก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักทั้งชาวบ้านชาวจังหวัดสมุทรสงครามชาวแม่กลองนะเรียกว่าแม่กลอง นะครับชาวแม่กลองจังหวัดสมุทรสงคราม ทั้งสสเจ้าบ้านเจ้าของพื้นที่คุณรังสีมารอดรัศมี ปัจจุบันก็เป็นสสของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับซึ่งตามข่าวก็จะมา ร่วมกับรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่นี่แหละ นะครับพร้อมกับชาวบ้านก็มาต้อนรับขับสู้ลุงตู่นะครับที่เดินทางจากกรุงเทพด้วยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไปลงที่สนามกีฬา เสร็จแล้วท่านก็เดินทางไปขึ้นรถไฟ นะครับไปที่ตลาดนะครับไปที่นี่แหละครับไป ที่แม่กลอง นะครับไปที่แม่กลองแล้วก็ไปที่ตลาด ร่มหุบนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว unseen ที่นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและคนต่างชาติทั่วโลกนะที่อยากจะมาเห็นมาชม นะครับมีตลาดแคบๆแบบคือตลาดสดดีๆนี่เองนะครับขายกันอยู่สองข้างทางและมีรางรถไฟอยู่ซึ่งหลายพื้นที่ก็เป็นอย่างนี้ นะครับรถไฟวิ่งมานะครับ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็ที่กางร่มอยู่กางเต็นท์อยู่นะครับก็เอาเต็นท์เอาร่มออกนะครับพอรถไฟมาปั๊บก็พลับพอผ่านไปปั๊บก็เอากางได้ต่อ และที่สำคัญที่มันตื่นเต้นก็คือว่า ไอ้ข้าวของเนี่ยไม่ได้มีการยกเก็บเลยนะ ไอ้วางอยู่ติดกับรางรถไฟเหล็กรางรถไฟยังไงก็วางอย่างนั้นนะครับไม่มีการหยิบยกเลยรถไฟมาไม่เหยียบไม่ทับนักท่องเที่ยวเห็นนักท่องเที่ยวเห็นคนต่างชาติเห็น Amazing อ่ะเฮ้ยทำไมเขาไม่เก็บ หุบแต่ร่มแต่ของไม่เก็บอ้าวรถไฟไม่เหยียบไม่เหยียบครับรถไฟวิ่งอยู่บนราง <laughs> นะอย่าไปวางทับรางก็แล้วกัน ตื่นเต้นผมไปที่นี้มาก็รู้สึกแม่มันตื่นเต้นจริงๆนะครับนักท่องเที่ยวเยอะทั้งชาวไทยชาวต่างชาติวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้เจอ นะครับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติที่ตลาดนี้ นะครับก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักซึ่งท่านก็ไปฟังบรรยายการสรุปเรื่องของเส้นทางรถไฟเนี่ยซึ่งเส้นนี้มันวิ่งไปจากวงเวียนใหญ่ นะครับใกล้ๆกับอนุสาวรีย์วงเวียนใหญ่ตรงนั้นนะครับสถานีวงเวียนใหญ่ แล้วก็ไปลงที่มหาชัยก็ไปสุดทางที่มหาชัยพอจะข้ามมหาชัยก็เป็นแม่น้ำใช่ไหมครับพอเป็นแม่น้ำปั๊บก็ต้องลงรถที่สุดสายที่มหาชัยแล้วก็ต้องข้ามขึ้นรถไปนั่งฟังไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปต่ออีกขบวนหนึ่งถึงจะไปถึงสมุทรสงครามได้ อันนี้ก็เลยทำให้การเดินทางทางรถไฟสายนี้ไม่เชื่อมต่อ นะครับไม่เชื่อมต่อ ทั้งที่ตลอดเส้นทางจากวงเวียนใหญ่ผ่านสถานีต่างๆนะครับได้ชมวิวทิวทัศน์ได้ดู สองข้างทางวิถีชีวิตชาวบ้านชุมชน นะครับน้อยใหญ่ นะครับก็ เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนักถ้าสามารถนั่งไปได้ถึงแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามและไปกินอาหารทะเลที่โน่น ก็จะเป็นการเชื่อมต่อซึ่งนายกรัฐมนตรีไปก็ ทราบว่ามีความยาวทั้งหมด 66.9 กิโลเมตรนะครับทำแผนที่จะของงบประมาณเพื่อรับการจัดสรรจะทำให้มีการเชื่อมต่อกันเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันนายกก็ไป เยี่ยมเยียนนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจชุมชนฐานรากนะครับที่จังหวัดสมุทรสงครามในวันนี้ด้วยชาวบ้านพอลงไปปั๊บเจอชาวบ้านปุ๊บก็ลุงตู่สู้สู้ <laughs> ลุงตู่สู้สู้นะครับเสียงดังกัน คึกคักเลยทีเดียวนะครับก่อนจะกลับชาวบ้านบอกมาอีกนะ ลุงตู่บอกมาอยู่แล้วไม่มาก็ส่งใจมานะฮะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์ในฐานะนะนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ในฐานะ ว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติเบอร์หนึ่งนะครับยังไม่ใช่นะครับยังทำหน้าที่ราชการอยู่ นะครับอันนี้ก็เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังได้เห็นนะครับเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ